ก็จะทุ่มหมดหน้าตักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหยกวิญญาณหรือจะเป็นเส้นไกมงรวมถึงเศษสารพัดมาลองดูนะครับว่าจะเพียงพอต่อการทำไว้อิจิโกะเนี่ยขึ้นสู่ 5 ดาวไหมขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัญเชิญจำกัดเวลากับบังไคอิจิโกะไว้เป็นตัวละครที่หลายๆ คนน่าจะรอกันนะครับสำหรับตัวละครนี้และผมก็รอตัวนี้ด้วยนะครับกะจะมาเปิดนี่แหละก็จะทุ่มหมดหน้าตักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหยกวิญญาณหรือจะเป็นเส้นไกมงรวมถึงเศษสารพัดที่ผมมีนะปัจจุบันด้วยนะครับก็จะมีอยู่ที่ 155 เศษก็กะมาลองดูนะครับว่าจะเพียงพอต่อการทำไว้อิจิโกะเนี่ยขึ้นสู่ 5 ดาวไหมอยากได้ 5 ดาวมากเลยนะครับแต่ถึงไม่ได้ก็เอาเท่าไหนเท่านั้นละกันนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็น BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์และ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกันยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายและถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay กลับมาต่อนะครับและในการมาของการอัญเชิญจำกัดเวลาบังไคไว้อิจิโกะนี้นะครับเขาก็จะมาควบคู่กับกิจกรรมจำกัดเวลาโบนัสสะสมการใช้หยกวิญญาณงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดด้วยของฟรีกันก่อนนะครับ1ครั้งศูนย์หยกนะครับ จืบเศษยามี่ลืมดูตัวอย่างรางวัลเลยนะครับตัวละครที่ผมยังไม่มีก็จะเป็นพวกยามี่เนี่ยแหละ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับไอ้คำว่าเลิฟตัวนี้ก็ด้วยนะฮะรูปี้นอกนั้นน่าจะมีหมดแล้วนะอ๋อไม่ใช่สิตัวลอสก็ยังไม่มีขอให้ได้ตัวละครที่ยังไม่มีแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ speed เยอะขึ้นหน่อย กดไปครับผม ครั้งแรกนะฮะไม่ขึ้นด้วยนะ <laughs> ลดมา จึงรูเคีย ยูมิจิกะตัวนี้จะ7ดาวแล้วเนี่ย ไว้อิจิโกะนะครับ5เศษก็ลุยกันต่อนะครับเปิดอีกครั้งหนึ่ง บึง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  ลดมา อูริวโอเคดีดีตัวนี้ผมได้ใช้อยู่นะครับ แต่เศษที่ได้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะ เปิดกันต่อนะครับผม จิบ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  SSR ไม่ออกเลย อิโนอุเอะ ได้อยู่นะครับเอามาอัปเกรดโซ
僕の斬魄刀下駒
ฮานาทาโร่
切った相手の傷を
แล้วก็กดอัญเชิญอีกนะครับคราวนี้ใช้ยกแล้ว เนนาขึ้นไม่ใช่ <laughs> 10 ครั้งอ๋อได้อิจิโกะนะครับก็ขึ้นเหมือนกันชื่อ จินตะ
お静か。
คุโรสุจิเนมุแค่ได้อิจิโกะชื่อยังขึ้นน่ะเกินไปแล้วนะกดต่อครับผม ชื่อขึ้นอีกแล้วสุยโฟงสินะ
敵は排除。
อุรุรุ
人的釈切。
สีฟงนะครับ กดไป มีอะไรอีกไหม โหลดอ่ะ
なんか才能。
คุณนามาชิโร่โอเคได้อยู่นะครับกดอีกครั้ง ฟึบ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 
はい、まゆりさん。
เนมูอีกแล้ว กดอีก ค่อนข้างโหลดนะครับได้ละ ได้สักที <laughs> หลังจากที่เราตามหามาตั้งเนิ่นนานแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปรับหยกวิญญาณเพิ่มเติมก่อนนะครับ ใช้ไปนิดหน่อยประมาณ10,000ใช่ไหมน่าจะได้เปิดอีก2ครั้งนะครับ ก็เปิดกันต่อนะครับปึ้ม SSR ไม่ออกเลย ยูมิจิกะ กินตะ แล้วก็กดอีก ชื่อขึ้นครับผม ไอคาว่าเลิฟ การที่เราได้ตัวละครมาแบบนี้นะครับจะดีมากดีมากกว่าที่เรารวบรวมชิปเศษนะเพราะว่าจะได้ตัวละครเป็น4ดาวเลยนะครับเราไม่ต้องทำการอัปเกรดเลยนะแต่ถ้าเรารวบรวมชิปเศษเนี่ยจะไม่ได้แบบนี้นะครับ แล้วผมมีหยกเหลือเท่าไหร่เนี่ยขอเก็บก่อน น่าจะได้เปิดอีก1ครั้ง โอเคงั้นเปิดกันต่อนะครับ บึ้ม ฟึบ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  ได้โหลดเพิ่มมานะครับอีก30ชิป สะสมรางวัลก่อนตอนนี้เปิดไปทั้งหมด111ครั้งด้วยกัน อยากได้สัก5ดาวมากอิจิโกะเพราะว่าจะได้อาวุธ หยกมีอีกไหม เหมือนหยกจะหมดแล้วนะครับ <laughs> งั้นมาผสมไว้อิจิโกะกันเลยดีกว่านะครับผม สมไปนะครับตัวละครระดับ UR ไว้อิจิโกะอิจิโกะไว้ฟลือเปิดใช้พนักการด้วยก็เดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดดาวดูก่อนนะครับว่า ผมจะอัปเกรดดาวได้ขนาดไหนนะครับ แลกชิปเศษที่มีก่อนเนาะ5ชิปเศษนะครับอัปเกรดเป็น3ดาว แลกเปลี่ยนอีก80ชิปเศษนะครับ ก็อัปเกรดเป็น4ดาว ส่วน5ดาวเนี่ย ดูของในกระเป๋าก่อน เหลืออีก70ชิปเศษ <laughs> แย่แล้วสิผมต้องหาชิปเศษอีกประมาณ76ชิปเศษเพื่อจะอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่5ดาวและไม่จบเพียงแค่76ชิปเศษนะก็ยังมีในส่วนของการต้องปลดล็อกโซต่อสู้ด้วย งั้นเดี๋ยวผมอัปเกรดเลเวลของตัวละครไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ถ้าเอาไปสู้ด้วยตัวละคร4ดาวอัปเกรดเท่าที่อัพได้สำหรับ stamina ที่มีเนี่ยจะเป็นยังไง ฮะ ก็เอาไปก่อน <laughs> ของหมดหยกหมด น่าจะได้เท่านี้แย่เลยไว้อิจิโกะ ปึ๊บ เลเวล69นะครับ อัปเกรดคุณภาพเข้าไปรัวๆแล้วก็ตรงนี้ฮะ ถึง อัปเกรดไปอีก ซื้อ stamina อีกบืบ เราต้องเหลือ stamina ไว้ซื้อด้วย งั้นเดี๋ยวไม่เพียงพอต่อการอัปเกรด งั้นเดี๋ยวสลับไปเปลี่ยนอัปเกรดอุปกรณ์พื้นฐานนะฮะอัปเกรดแบบรวดเดียว กวาดล้างเลยปั๊บปั๊บพอไหมเนี่ย ได้อยู่ เป็นสีฟ้าบวก2ระดับขั้นขึ้นน้อยไปนะครับก็เลยจะใช้ตัวเลือกพิเศษแพ็ควัสดุอัพคุณภาพสีส้ม เพื่อให้ตัวละครเนี่ยขึ้นสู่สีส้มเลยนะครับ แล้วก็มาใช้ตรงนี้ด้วยนะฮะ บึ้ม อันนี้ก็คือของที่เราได้มานะฮะ <laughs> โดยที่เราไม่ต้องไปทำการฟาร์มหรือผ่านด่าน ก็อัปเกรดได้สีส้มเนาะ ฉะนั้นก็อัปเกรดกันต่อนะครับขึ้นไหมขึ้นไปสีส้มต้องสีส้มแล้วล่ะสีส้มสีส้มเรียบร้อยนะครับปลดล็อกโซต่อสู้แล้วก็ในส่วนของพื้นฐานด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดแบบรวดเดียว ได้สีส้มอยู่สีส้มอีกบวกได้ไหมไม่ได้นะครับเอาสีส้ม64ก่อนแล้วกัน บึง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 ตอนนี้สีส้มแล้วนะครับพลังของตัวละครเนี่ยก็อยู่ที่ 36,000 นะครับซึ่งค่อนข้างน้อยงั้นเดี๋ยวอัดดาวเข้าไปครับเพิ่มเติม เน้นไปที่อาวุธหลักๆแล้วก็มาเพิ่มพลังตรงไฟล์อัลบั้ม กินของก่อนนะครับเพิ่มความชอบเข้าไป จะได้เพิ่มค่า status ของตัวละครแล้วก็เพิ่มให้ตัวละครอื่นๆด้วยจะได้ความไวเพิ่มขึ้นนะครับ ใส่เข้าไป เนี่ยเห็นไหมฮะดองของมาซะเยอะเพื่ออัดตัวละครเนี่ยให้โหดมากขึ้น ใส่เข้าไปอีก อุ้ย กดผิดอัน ปึ๋ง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  โอเคนะครับเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองทดสอบตัวละคร กับไวอิจิโกะนี้นะครับว่าจะโหดขนาดไหนละกันนะฮะในตอนที่เรายังไม่มีอาวุธนะครับหรือยังไม่ได้ปลุกตื่นท่าไม้ตายแล้วก็สำหรับไวอิจิโกะนี้นะฮะก็จะเป็นตัวละครประเภทเสือขาวสาย Attack Carry เลือดไหลควบคุมเก็บเกี่ยวสังหารพลังโจมตี 33,364 พลังป้องกัน 7,441 พลังชีวิตนะครับ 14,981 พันธการผมเปิดไปเท่านี้นะครับณปัจจุบัน และในส่วนของดาวของตัวละครก็อยู่ที่ 4 ดาวเนาะแล้วก็ skill ผมอัพไปที่เลเวล 69 skill แรกนะครับ Berserk สร้าง damage ใส่ศัตรูแบบเดียวมีโอกาส 50% ทำให้เป้าหมายติดสถานะใบ้เป้าหมายโจมตีที่มีผล DoT แต่ละชั้น เพิ่ม damage ของ skill นี้ 10% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดสถานะเลือดไหลต่อเนื่อง 2 รอบนะครับความแรงของ skill ก็จะอยู่ที่ 173.6% skill ต่อมา skill ท่าไม้ตาย Fury Attack สร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายติดสถานะใบ้และมีผลดวลตัดสิน หลังจากปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมาก รอบต่อไปจะทำงาน skill เสริมย่อยแน่นอน ผลของดวลตัดสินนะครับคนในสนามยิ่งน้อย damage ยิ่งสูงจำนวนคนลดลงทุกๆ 1 คนสร้าง damage เพิ่มขึ้น 10% skill ที่ 3 Upgrade Attack นะส่วน skill ที่ 4 นะครับ Hollow ในตัว passive หลักโจมตีมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหล เมื่อเริ่มการต่อสู้มีฝ่ายศัตรูทุกๆ 1 ตัวจะเพิ่มค่า Fury Attack ให้กับตัวเอง 60 แต้ม เมื่อสิ้นสุดการโจมตีเป้าหมายโจมตีแต่ละตัวที่อยู่ในสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหว ก็จะฟื้นฟูค่า Fury 200 แต้มด้วยกัน ซึ่งในส่วนของไม่สามารถเคลื่อนไหวแบบปกติได้ จะประกอบไปด้วยสถานะ stun แช่แข็งพัวพันอัมพาตโกลาหลเย้ายวนใบ้ เมื่อเราเห็น skill แบบนี้แล้วนะ การที่เราเลือกตัวละครลงทีม ก็ต้องเล่นเป็นทีมออกแนวสถานะนะครับ อาจจะเอาเข้าคู่กับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะโรสุจิมายุริส่วนโซต่อสู้ช่องที่ 2 อันนี้ผมใส่เป็นอาชูรานะ แต่จริงๆไม่ต้องสวมใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ อาจจะใส่เป็นอันอื่น เพราะอย่างที่เห็น skill นะครับเขามีการเพิ่มค่า Fury ของตัวละครของเขาเอง ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับผม เอาไปใส่แบบ damage เพิ่ม damage หนักๆ หรือจะเพิ่มโอกาสติดสถานะไปก็ได้เหมือนกัน ปลุกตื่นเข้าไป ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาลองต่อสู้ arena กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปจัดทีมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่เป็นทีมแบบนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เป็นทีม full สถานะ ปรับ speed ครับคูณ1มายุริไปก่อนเลยครับ skill ติดอัมพาตไหมไม่ติดเลยฮะแต่ติดพิษ บังไคสับไปแล้วนะครับศัตรูติดสถานะเลือดไหล แต่ไม่ติดป้าย ผมว่ามีแววแย่แล้วครับ ผมยังไม่ได้อัปเกรดใช่ไหมตอนนี้ <laughs> ไม่นะ ดูเคียวผมยังไม่ได้ทำการอัปเกรดนะครับ skill ก็เลยยังไม่มา โอเค ฆ่าไม่ตาย โดนบังไคสวนกลับ ติดพิษนะครับ ดีไม่โดนสถานะ บึ้ม ติดป้ายโกลาหล เกินไปแล้วนะ3ตัว แบบนี้ไม่ต้องสู้แล้ว
仲間の命を
เฮลไปก่อนนะครับ เพิ่มเลือด เบียวคุยะพลิกสถานการณ์หน่อย ฟลืบ ตัวตีได้มีกี่ตัวเนี่ย เหลือ2ตัวนะครับ ตีกันเองด้วย แย่แล้วสิ
仲間の命を救う。俺の言葉に
สับไปสับได้สับไป ตายไป2นะครับ เจาะเรียบร้อย ผมว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวละครก่อนโซ่ต่อสู้ของลูเกียยังไม่ได้ใส่เลย <laughs> ไม่แปลกที่จะใช้ถ้าไม่ตายก่อนไม่ได้ เอาไปครับ4ดาว คราวนี้เดี๋ยวลองสู้ใหม่ดูนะครับคนเดิมเลย มาหวดดู ติดไหมสถานะอัมพาต มายุริผมปลดล็อกอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ ปื๊บแช่แข็งไปได้3ตัวแบบนี้สวย ถ้าแช่แข็งได้หลายๆตัวนะทำสถานะนะครับอิจิโกะก็จะสามารถปล่อย skill ได้รัวมาก ซึ่งแต่นั้นทีมสถานะอาจจะต้องแน่นนิดนึงนะ แบบนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนทีมซับดูนะครับ แต่น่าจะต้องลองเท่านี้ก่อน แต่ถ้าไม่ตายมาแล้วนะเธอที่2อย่าเพิ่งฆ่าหมดแล้วกัน ตีได้ตีไป
仲間の命を。
น่าจะเรียบฮะหมด <laughs> เหมือนจะได้อยู่ โอ้โหยังถึกอุคิรา ซับไป บึ้ม นี่มันโคตรทีมสถานะ ก็สำหรับ part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับก็มาเปิดหาบังไคอิจิโกะไว้ <laughs> ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ใครหลายๆคนรอคอยซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่อยากทำตัวละคร5ดาวมากเลยซึ่งไม่ได้ครับณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวรอหาเพชรหาหยกเพิ่มเติมก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาจัดแจงอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่5ดาวอีกทีนึงนะครับยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ part นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ
エルトクリークフォンキーツハルトフィエルトクリッ
先狂え。ルリ色クジャク。
爆動の75、補充鉄管。
波ことごとく我が盾となれ。
ぶち切れろ、いいな。爆動の75、補充鉄管。
よろしくお願いします。
銀霊孔雀だ。
はじけ飛べ夢。
ツィエルトクリークフォンキーツハルトフィエルトクリッツ。野郎だ。